เบื้องหลังผมนะครับ เราจะเรียกว่า Gate of Heaven ก็คือประตูสวรรค์นั่นเอง ชาวบาหลีเชื่อในจิตวิญญาณ เชื่อในธรรมชาติ เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ แล้วก็ที่บาหลีเนี่ยนะครับเป็นเกาะเดียวของประเทศอินโดนีเซียที่นับถือศาสนาพุทธและก็ฮินดู คุณครับ ลงรถปุ๊บฝนตกครับ พอเราเดินขึ้นไปตรงนี้ปุ๊บฝนหยุดเลยนะครับ
Ini Pura Besakih, pura terbesar di Bali.
พอดีวันนี้เป็นวันที่เขามีทำพิธีอะไรกันด้วย เดี๋ยวนี้ขึ้นไปนะครับ ไปครับ เราได้มาบูชาพระศิวะ พระนารายณ์ พระพรหมนะครับ พระกฤษณะ พระวิษณุนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดอกไม้สีแดงเราบูชาก็คือพระพรหมครับ ดอกไม้สีม่วงก็คือพระวิษณุครับ ดอกไม้สีเหลืองที่บนหัวผมก็คือพระศิวะครับ เมื่อหลังจากที่เราบูชาบวงสรวงเรียบร้อยแล้วเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็จะอำนวยอวยพรด้วยการผ่านน้ำศักดิ์สิทธิ์ ก็จะมีสุภาพสตรีท่านหนึ่งนะครับ เขานำน้ำมาลดที่ศีรษะเรา พร้อมทั้งให้เราดื่มน้ำ แล้วก็นำข้าวสารมาติดที่หน้าผากครับ เพื่อเป็นสิริมงคลต่อไป ยินดีแล้วก็ดีใจมากที่วันนี้ได้มาที่นี่ เขาเข้มขังไปด้วยวัฒนธรรม ความเชื่อธรรมชาติ อยากจะให้พวกเรามาเห็นกับตาจริงๆเลยครับ
Ucapang santi santi. Om Santi Santi Santi. Om. Elingang inggihan piranti piranti panguspan duwe sane malih.
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาเทวาลัยชั้นในนะครับ เราจะเรียกว่าเจดีย์หรือสถูปหรือมณฑปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีองค์พระศิวะพระนารายณ์พระพรหมอยู่ในนี้
This is part of the main temple. So this is we call Meru. So this is part of the Trimurti. Inside of the Meru, so we have the statue of the gods, like a symbol of our gods, Brahma, Vishnu, Shiva. So symbol of our gods. So we are kept inside. So symbol of the god, maybe from the girl, something else, yeah. And then when we have a ceremony, big celebration every 1 year, come always March, we are doing ceremony from full moon until 21 days. Our government and also our priests take statue and then we are bring to the main temple.
Thank you เขาเรียกว่าเมรุ เมรุน่าจะเป็นคำว่าเมนนะก็ตะกี้เขาบอกว่าเดี๋ยวพอจะมีงานสำคัญสำคัญเขาก็จะเชิญพระศิวะพระพรหมนารายณ์ออกมา เพื่อจะมาวนรอบแล้วก็ให้ประชาชนสักการะแต่ยืนไกลๆนะครับ เบื้องหลังผมก็คือเทวาลัยที่ประดิษฐานขององค์พระวิษณุ หรือพระกฤษณะหรือว่าพระนารายณ์นั่นเองนะครับ คนข้างบนเนี่ยเขากำลังทำพิธีกันอยู่ ก็เลยมีเสียงเพลงฉลอง โอ้ผมว่า เมืองนี้เกาะนี้มหัศจรรย์ Amazing น่าดูเลยนะครับ ขอบคุณครับ